สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูมาหาหน่อไม้นะครับ
กินนะ
อยู่ภาคเหนือไม่ค่อยได้กินหน่อไม้ <laughs> มาหาหน่อไม้ภาคกลาง อันนี้ อันนี้เป็นตาหน่อไม้นะครับ ตาหน่อไม้ บ้านเราฮ้องตาหน่อไม้ มันก็จะแข็งๆหน่อย
อ่อน
เขาเรียกไผ่อะไร
อ่อนเนี่ย
นี่นะครับ
เอามาอันนี้ป่ะ
เอออันเนี้ยเนี่ยจะอร่อย อันนี้เนี่ยหน่อบุญ บ้านเราฮ้องหน่อบุญ หน่อบุญก็เป็นตาแซ่บ
อ่ะ
อ่ะ นะครับ เราพายเรือมาจากทางนู้นนะ เรามาหาหน่อไม้ถึงจะพาไปดู อุ้ยอุ้ยโอ้ย นี่เราพายเรือมาจากทางนู้นนะครับ อันนี้คือแม่น้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาดู